ถามว่าเหรียญบาทตาครุฑเนี่ยนะครับคนอาจจะสับสนว่าที่แพงแล้วมีราคาเนี่ยจริงไหมจริงเหรียญที่ว่าจริงก็คือเหรียญบาทตราครุฑที่แจกเป็นเงินขวัญถุงของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับวันนี้นะจะเป็นเหรียญที่ผมเชื่อเลยว่าคนไทยเกินครึ่งประเทศเนี่ยเคยอยากได้เพราะว่าถือว่าเป็นเหรียญที่ดังนะครับเหรียญที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือเหรียญบาทครุฑปี 2517 นะครับ เรื่องราวของเหรียญบาทครุฑเนี่ยจริงๆแล้วก็ดูเป็นเหรียญบาทธรรมดานะเราใช้กันทุกคนนะครับหลายๆคนอายุเยอะหน่อยเนี่ยได้ใช้แน่นอนนะด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นตราครุฑถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ย มีเหรียญบาทหรือว่าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนใช้มาเนี่ยเหรียญที่มีรูปครุฑเนี่ยมีครั้งแรกในสมัย รัชกาลที่ 8 ในสมัยรัชกาลที่8เนี่ยนะครับเราใช้เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเป็นรูปตราครุฑด้านหลัง นะครับในสมัยรัชกาลที่ 8 ก็เคยมีแผนที่จะสร้างเพียงแต่ว่าในยุคนั้นก็อย่างที่ผมเคยเรียนไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับใช้ธนบัตร1บาทค่อนข้างเยอะแล้วคนคิดว่าการที่จะเปลี่ยนจากธนบัตรนะครับมาเป็นเหรียญเนี่ยมันดูมูลค่ามันต่ำไม่ค่อยชอบนิยมใช้เหรียญบาทในปี 2488 เนี่ยที่มีตัวอย่างเหรียญตีขึ้นมาก็เลยไม่ได้รับพิจารณาในการใช้นะครับมาใช้ชนิดราคา50 สตางค์นะครับแต่ สังเกตนะครับรัชกาลที่ 8 มีเหรียญตราครุฑใช้มาแล้วนะครับตั้งแต่ 2489 นะครับซึ่งเป็นปีสุดท้ายของรัชกาลที่ 8 เนี่ย จะมี 2 แบบก็คือหน้าที่จะเป็นรูปทรงพระเยาว์หน่อยนะครับแล้วก็ ปรับขึ้นมาเป็นหน้าที่เป็นช่วงหนุ่มมากขึ้นนะครับรูปหน้าของพระองค์ท่านเนี่ยห่างกันเป็น10 ปีนะครับแต่ว่าทำในปีเดียวกันก็ทำให้เหรียญรุ่นนี้ที่เป็นพระเศียรโตหน้าเด็กเนี่ยหายากนะครับกลับมานะครับที่เหรียญตราครุฑนะครับก็จากปีในสมัยรัชกาลที่8เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ตาครุฑอีกเพราะว่าเราใช้ตาแผ่นดินซึ่งเรานิยมใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ส่วนรัชกาลที่ 5 ตอนปลายเนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะใช้ตราด้านหลังเนี่ย เป็นตาไอราพตช้างสามเสียนนะครับแต่ว่าท่านสวรรคตไปก่อนรัชกาลที่ 6 ก็เลยใช้ตาช้างสามเสียนมาเป็นเงินตาหมุนเวียนพอมารัชกาลที่7นะครับจากช้างสามเสียนเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับกลายมาเป็นพระเศวตน่าจะเป็นช้างเผือกนะครับใช้เป็นช้าง ด้านหลังก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์มงคลของบ้านเมืองพอมารัชกาลที่8เนี่ยเริ่มใช้ตราครุฑนะครับแต่เหรียญที่เกิดความดังอภินิหารของตราครุฑเนี่ยนะครับถ้าใครเนี่ยกลับไปย้อนดูนะครับเรื่องราวของเหรียญตราครุฑที่มีอภินิหารเนี่ยเกิดไม่ได้นานเองนะครับเกิดประมาณช่วงปี 4748 นี่เองนะถามว่าเหรียญบาทตราครุฑเนี่ยนะครับคนอาจจะสับสนว่าที่แพงแล้วมีราคาเนี่ยจริงไหมจริงเหรียญที่ว่าจริงก็คือเหรียญบาทตราครุฑที่แจกเป็นเงินขวัญถุงของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ที่ออกมาเมื่อประมาณช่วงปี 2518 ช่วงนั้นมีกิ่งชินบัญชรนะครับเขาจะตอกโค้ดด้านหน้านะครับตรงเนี้ยโค้ดเนี้ยเป็นโค้ดแบบเดียวกับกลิ่งชินบัญชรแล้วก็วัตถุมงคลรุ่นอื่นนะครับเอาพูดง่ายๆว่าเอาโค้ดเนี่ยที่ตอกที่พระมาตอกที่เหรียญแล้วแจกเป็นเงินขวัญถุงเหรียญแบบนี้แพงเหรียญหนึ่งหลายหมื่นนะครับเขาเล่นกันหลายหมื่นแต่ก็ต้องระวังของปลอมนะครับเพราะว่ามันปลอมง่ายมากๆแค่ตอกโค้ดเข้าไปเอง ทีนี้พอ มันมีกระแสเรื่องของ หลวงปู่ทิมซึ่งท่านเป็นเกจิที่ดังมานานแล้วกับ เหรียญบาทตาครุฑในตอนหลังเนี่ยซึ่งมีคนเขียนท่านเขียนเรื่องเล่าเรื่องนี้คือมันเป็นเรื่องกึ่งนิยายกึ่งเรื่องเล่ากึ่งเรื่องจริงตำนานที่พรานป่าใช้เหรียญบาทตาครุฑเนี่ยไปต่อกับต้นไม้เพื่อแบบกันผีกันอะไรพวกนี้นะครับเรื่องราวที่แกเล่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องแปลกว่ามันไม่สอดคล้องนะครับก็คงเล่ากันเป็นเรื่องสนุกๆกันแต่นี้เราเอาเรื่องที่สนุกๆกันเนี่ยมาเชื่อนะครับตามตำนานพานสุขมันก็ทำให้พอในช่วง ผลัดแผ่นดินเนี่ย เหรียญบาทตาครุฑมันก็เลยแพงมากทีนี้กลับมาดูว่าเหรียญบาทตาครุฑเนี่ยมันมีแบบไหนบ้าง เหรียญบาทตาครุฑเนี่ยนะครับที่เราเจอกันอยู่เนี่ยข้อมูลในกรมธนารักษ์ผลิตนะครับจำนวนการผลิตเนี่ย200 กว่าล้านนะไม่ใช่เหรียญหายากนะครับแต่เป็นเรื่องแปลกว่า คนนิยมนะอาจจะเรื่องของกระแสคนบูชาครุฑแล้วก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีรูปในหลวงด้วยแล้วก็มีคนไปโยงตั้งแต่เลข25แล้วก็เลข17นะครับรวมกันเป็นเลขที่มงคลนะครับมันก็ทำให้เวลาต่อๆมาเนี่ยก็ มีคนเอาเหรียญรุ่นนี้นะครับเอาไปเข้าพิธีตอกเลขตอกโค้ดนะครับเป็นวัตถุมงคลก็เพิ่มมูลค่าเหรียญไปอีกแต่เหรียญจริงๆเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไว้นะครับมีแบบนี้นอกจากเหรียญครุฑ2517ตามที่พวกเราทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยรู้จักกันแล้วนะครับมีเหรียญพิเศษด้วยนะครับ เหรียญพิเศษเนี้ย ไม่มีในตำราเลยไม่มีในตำราเล่มนี้ไม่มีในตำราเล่มนี้ไม่มีในตำราเล่มใดๆแต่มันมีบันทึกนะครับแล้วก็เป็นที่รู้กันในวงการท่านสมว่าในช่วงปี 2517 นะครับเกิดปฏิวัติรัฐประหารครั้งนั้นเนี่ยเกิดสมาชิกสนช.สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินั่นแหละทางกรมธนารักษ์เนี่ยตอนนั้นซึ่งท่านอธิบดีเนี่ยท่านก็น่าจะอยู่หนึ่งในสนช.ท่านผลิตเหรียญคู่นี้มาแจกเป็นที่ระลึกให้กับสนช.ในยุคนั้น ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกับเหรียญปกติที่เรามีแต่ว่าเป็นเหรียญด้านเดียวนะครับด้านหลังอาจจะไม่มีลวดลายเลยแบบนี้เหรียญครุฑคู่นี้เขาเล่นกันเป็นคู่นะครับเราไม่รู้หรอกว่าผลิตมาเท่าไหร่แต่ว่าเราเชื่อว่าท่านก็คงผลิตมาเท่ากับหรือใกล้เคียงกับจำนวนของคณะสนช.ในยุคนั้นนะครับก็ปัจจุบันก็เล่นกันคู่หนึ่งประมาณ 30,000 40,000 50,000 60,000 แล้วแต่สภาพนะครับอันเนี้ยครุฑแพงพบมาน้อยนะครับแต่ไม่มีบันทึกทางการแต่เป็นที่รู้กันว่ามีนะครับอันนี้คือทั้งหมดของเหรียญครุฑที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยแล้วก็มีความนิยมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมนะส่วนตัวผมชอบเหรียญนี้นี่ครุฑทองคำรัชกาลที่9นะเพียงแต่ว่าถ้าดูถึงความสวยงามคุณค่าทางประวัติศาสตร์แต่ว่าเหรียญนี้ก็แพงแล้วล่ะผมไม่แน่ใจว่าอาจจะ 7-8 หมื่นแต่ถ้าเกิดว่าเหรียญครุฑธรรมดาแบบนี้นะครับปัจจุบันในวงการเนี่ยปี 2565 เนี่ยนะครับถ้าเหรียญไม่สวยก็อยู่ประมาณสัก30 บาทนะครับถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเหรียญหนึ่ง500 600แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่เนี่ยอย่างเงี้ยไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาก็อาจจะเหรียญเป็นพันแล้วผ่านเกรดแบบนี้นะครับอันนี้อยู่ที่ความนิยมนะครับความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับและทั้งหมดนี่คือเรื่องเล่านะครับ ของเหรียญครุฑที่ทุกคนเคยตามหา นะครับ 2517